ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาณาจักร RiFF Studio ดินแดนแห่งแอนิเมชันและ Visual Effect ที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ และผู้เชี่ยวชาญมากมาย ที่มารวมตัวกันสรรสร้างผลงานใหม่ๆ ให้แก่โลกใบนี้ หลายๆ คนคงสงสัยใช่ไหมคะว่า ที่ริฟเนี่ยมีกี่แผนก แล้วมีใครทำอะไรกันบ้าง วันนี้เรนนี่จะพาทุกๆคนไปทัวร์กับอาณาจักรริฟกันเลย ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่ RiFF Castle หรือปราสาทที่เป็นจุดศูนย์กลางของพวกเราชาวริฟทุกคนนั่นเอง ในอาณาจักรของริฟจะประกอบไปด้วย นครกาลเวลา หรือ Production Department วิหารผู้สร้าง Art Department หมู่บ้านนักเล่นแร่แปรธาตุ Model Department RiFF Salon Grooming Department เมืองจักรกล Rigging Department กรมโยธา Previsualization Department เมืองมหรสพ Animation Department หมู่บ้านแห่งสายลม CFX Department กรมท่าวารี Production Technology Department หมู่บ้านพ่อมด Effect Dynamic Department หอคอยแห่งแสง Lighting and Rendering Department ป่าสลับสี Compositing Department และโรงละครมายา Editorial Department โอ้โหยดูกว้างขวางแล้วก็มีหลาย ๆ ส่วนมาก ๆ เลย ส่วนแต่ละสถานที่นั้นจะมีความสำคัญยังไง ไว้ติดตามกันต่อเลยนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรนนี่แล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าพวกเราจะได้ทำคลิปกันออกมาเยอะๆเลย ถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ RiFF Studio และการทำแอนิเมชันอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้นะ และเดี๋ยวเรนนี่และพี่ๆทีมงานจะมาตอบทุกคนเลย และตอนนี้ทาง RiFF Studio ก็กำลังเปิดรับเพื่อนๆหลายตำแหน่งเลยนะคะ สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจ RiFF Animation Studio ค่ะ